นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมสี่ค่ำเดือนสิบปีมะเสงวันนี้เป็นวันอุบาทหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอถุงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่าง เลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหนึ่งและเลขสาม Mindset วันนี้ เล่าจื้อกล่าวไว้ว่า ความจริงไม่ได้สวยงามเสมอไป คำพูดที่สวยงาม ก็มิใช่ความจริงเสมอไป ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ